สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนางไม้ไผ่ วันนี้นะคะ นางไม้ไผ่ขอนำเสนอหน้าวัวใบอีกหนึ่งชนิด นั่นก็คือ anthurium clarinervium หรือหน้าวัวหัวใจลาย หรือหน้าวัวหัวใจเศรษฐีพรมาด้วยนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะจะเป็นรูปหัวใจเนอะนี่ ลายเส้นใบเนี่ยมีความปูดสีขาวเห็นชัดเจน ใบหนา ส่วนของก้านจะเป็นก้านกลมตั้งแต่โคนต้นถึง ปลายใบ ดอกของตระกูลหน้าวัวนะคะ ก็จะเหมือนกันนะ คือมีส่วนของจานรองดอก แล้วก็ปลีดอก ซึ่งปลีดอก1ดอกเนี่ยจะมีทั้งเกสรตัวเมียและเกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียจะออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เกสรตัวผู้จะค่อยออกมาตาม
ถ้าใครนะคะที่ต้องการให้หน้าวัวใบเนี่ยออกดอกเยอะๆ เราก็ต้องทำให้เขามีหลายๆใบค่ะ อย่างต้นนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 ดอกค่ะ แล้วมีใบทั้งหมด 4 และอีก1ใบกำลังงอกใหม่นะคะ พวกตระกูลหน้าวัวใบเนี่ย1ใบ เขาจะออกมา1ดอก อันนี้ผสมติดแล้วนะคะ รอให้มันสุก มีอยู่เมล็ดเดียวเนี่ย ตอนมันยังไม่สุกมันก็จะเป็นสีเขียวเงี้ยค่ะ แต่พอสุกแล้วมันก็จะเป็นสีแดงสดใสเลย อันนี้เป็นต้นจิ๋ว
ลำต้นของ anthurium clarinervium เนี่ยจะเป็นลำต้นตรงชิดกับพื้น เราสามารถเอาตะแกรงมาล้อมรอบลำต้นแล้วก็ใส่วัสดุปลูกไปได้ เพื่อบริเวณลำต้นที่เขาขึ้นมาใหม่เนี่ยจะงอกรากออกมา และทำให้พยุงต้นได้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ อย่างต้นนี้เนี่ย รากเขาก็ออกมาข้างลำต้นแล้วก็ ลงไปที่กระถางค่ะ จะช่วยทำให้ลำต้นเนี่ยไม่โยกเยกไปมาค่ะ เลี้ยงค่อนข้างง่าย เพราะว่าเป็นไม้เขียวไม่เป็นไม้ด่างค่ะ ชอบแสงแดด ความชื้นไม่ต้องมากก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยจะสามารถโดนแดดได้เต็มๆเลยค่ะ ช่วงเที่ยงถึงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ยควรให้แสงแดดผ่านสแลนเล็กน้อยหรือว่าใต้ร่มไม้ใหญ่ค่ะ เราจะสังเกตได้ยังไงว่าแสงแดดเพียงพอต่อความต้องการของหน้าวัวใบหัวใจลาย หรือหน้าวัวใบหัวใจเศรษฐียังไง สามารถเช็คได้จาก การหันหน้าใบและความยาวของก้านใบค่ะถ้าใบใหม่นะคะ ชูยาวแบบนี้ ยาวขึ้นมาแบบนี้ ไม่สมดุลกับความใหญ่ของใบเนี่ย แสดงว่าต้องการแสงแดดมากขึ้นค่ะ ถ้าสมมุติว่าก้านใบเนี่ย เวลาออกมาใหม่สั้น แล้วก็รับกับขนาดใบ แสดงว่าแสงแดดบริเวณนั้นเพียงพอต่อความต้องการของ anthurium clarinervium ค่ะ
ต้นนี้เนี่ย ได้รับแสงแดดเพียงพอก้านเขาจะสั้นค่ะ สมดุลกับขนาดของใบ นี่มีมดมาด้วยอ่ะ มดมาทำอะไรกันจ้า
Anthurium clarinervium เนี่ยค่อนข้างที่จะหาง่ายค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเราสามารถเพาะเมล็ดได้จำนวนมาก ราคาของ Anthurium clarinervium นะคะ จะอยู่ประมาณ 400 ถึง 2,500 บาท แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดค่ะ Anthurium clarinervium ก็เป็นหน้าวัวใบอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เลี้ยงดูง่าย มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็คือใบเป็นรูปหัวใจ เส้นใบชัดเจน นูน สีขาวสวย เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ใครที่ชื่นชอบให้รายการนางไม้ไผ่มาแนะนำต้นไม้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย